รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชม รายการพุทธปัญญาภิรมย์เช้าวันนี้ เรายังคงมีสารธรรมนำสมัยที่จะช่วยให้เข้าใจพุทธศาสนาอย่างลึกซึ้งมาฝากกันต่อค่ะ
โดยช่วงแรกของรายการท่านพระครูวินัยธรวิเชียรวชิรธรรมโมแห่งวัดประยุรวงศาวาสกรุงเทพจะพาทุกท่านมาทำความเข้าใจในเรื่องสมบัติชาวพุทธไปรับชมพร้อมๆกันเลยนะคะ
ช่วงธรรมาภิรมย์
ความเป็นชาวพุทธเนี่ยเราเชื่อกันอย่างไรโยม เออเชื่ออย่างไรถึงจะถึงถึงถึงจะเป็นความเชื่อ ตามครรลองแห่งพุทธเจตนารมณ์ ความเชื่อเนี่ยเมื่อกล่าวโดยสรุปเนี่ยท่านแบ่งเป็นสองอย่าง หนึ่งศรัทธาญาณวิปยุตความเชื่อที่ขาดปัญญา เชื่อแบบงมงาย ความเชื่อในสองที่ว่าศรัทธา ญาณสัมปยุต ความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญา นะเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญานี่เชื่ออย่างไร มีพระบาลีที่ ท่านแสดงไว้ในพระพิธรรมปิฎกวิภังค์นะใจความ ที่ท่านได้แสดงไว้เนี่ยประมวลความเชื่อที่ประกอบด้วยปัญญาไว้สี่ประการหนึ่งคือชาวพุทธต้องมีกรรมศรัทธาเชื่อกรรม เชื่อกรรมในเชื่ออย่างไรโยม คือเชื่อกฎแห่งกรรม เชื่อว่ากรรมมีอยู่จริง คือเชื่อว่าเมื่อทำอะไรโดยมีเจตนาคือจงใจทำทั้งรู้ย่อมเป็นกรรม คือเป็นความชั่วความดีมีขึ้นในตนเป็นเหตุปัจจัยก่อให้เกิดผลดีผลร้ายสืบเนื่องต่อไป การกระทำไม่ว่างเปล่าและเชื่อว่าผลที่ต้องการจะสำเร็จได้ด้วยการกระทำไม่ใช่ด้วยการอ้อนวอนหรือนอนคอยโชคเนี่ย อันนี้นี่คือเชื่อกรรม ประการที่สองวิปากศรัทธาเชื่อวิบาก คือเชื่อผลกรรม เชื่อว่าผลของกรรมมีอยู่จริงคือเชื่อว่ากรรมที่ทำแล้วต้องมีผลและผลต้องมีเหตุผลดีเกิดจากกรรมดีผลชั่วเกิดจากกรรมชั่ว สามกรรมัสสกตาศรัทธาเชื่อความที่สัตว์มีกรรมเป็นของของตนเชื่อว่าแต่ละคนเป็นเจ้าของ ต้องรับผิดชอบเสวยวิบากเป็นไปตามกรรมของตน และสี่ตถาคตโพธิสัทธาเชื่อในความตรัสรู้พระพุทธเจ้ามั่นใจในองค์พระตถาคตว่า ทรงเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ ทรงพระคุณทั้งเก้าประการตรัสธรรมบัญญัติวินัยไว้ด้วยดีทรงเป็นผู้นำทางที่แสดงให้เห็นว่ามนุษย์คือเราทุกคนนี้หากฝึกตนได้ดีก็สามารถเข้าถึงภูมิธรรมสูงสุด บริสุทธิ์หลุดพ้นได้ดังที่พระองค์ได้ทรงบำเพ็ญไว้เป็นแบบอย่าง ที่ก็ดูว่าศรัทธาที่พุทธมามกชนเป็นเนี่ยอยู่ในกรอบนี้ไหม ถ้าเอาเกณฑ์นี้เข้าไปจับ และเราก็มีความเติบโต นะมีความมั่นใจในเรื่องกฎแห่งกรรม นะเข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม เข้าใจเรื่อง วิบากคือผลของกรรม เข้าใจในแง่ของกรรมใครกรรมมันอ่ะใครทำใครได้นะเป็นของเฉพาะตัวเนี่ยนะ และเชื่อในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ถ้าเชื่อ ในคันลองสี่คันลองนี้ก็เรียกว่าเป็นผู้มีศรัทธา นะเป็นผู้มีคุณสมบัติของความเป็นชาวพุทธที่ สมบูรณ์แบบ ประการที่สองศีลวาเป็นผู้มีศีล ทีนี้ศีลของชาวพุทธเราเนี่ยโยม เอ่อเรามีศีลในสองแบบ ไอ้แบบหนึ่งเนี่ยเป็นแบบที่มนุษย์กำหนด อีกแบบหนึ่งเนี่ยเป็นแบบที่พระพุทธเจ้าทรงกำหนดนะ แบบที่มนุษย์กำหนดเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงให้พวกเราถือปฏิบัตินะ ถ้าถ้าเราได้ยินในฟังว่าพระพุทธเจ้าใช้ใช้ใช้คำว่าราชานุวัติตุงอ่ะ คือ เราต้องปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับกฎหมายบ้านเมืองนะ โอ้นี่ ไม่ไม่ใช่หมายความว่าเนี่ยฉันปฏิบัติธรรมกฎหมายบัญญัติยังไงฉันก็ไม่นำพา ฉันจะปฏิบัติธรรม อย่างนี้ก็ไม่ได้นะ กฎหมายบ้านเมืองก็บัญญัติอะไรแล้วเราก็ต้องถือปฏิบัติอันนี้เป็นกฎหมายที่มนุษย์กำหนด นะเพราะนั้น กฎหมายที่มนุษย์กำหนดก็มีความสำคัญ เพียงแต่ว่ากฎหมายที่มนุษย์กำหนดเนี่ย มีผลอาจจะแตกต่างกับ สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงกำหนด สิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดนั้นน่ะ นอกจากจะ ทำให้การอยู่ร่วมกันนั้นเป็นปกติสุขเหมือนอย่างที่กฎหมายที่มนุษย์กำหนดแล้วเนี่ยโยม ก็ยังเกิดพลานิสงส์เพิ่ม ดังที่เราดีในฟังพระสงฆ์ท่านสรุปศีลนะโยม ว่าสีเลนะสุคติยันติถ้าเกิด เราถือปฏิบัติศีลที่พุทธเจ้าทรงกำหนดแล้ว เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เข้าถึงซึ่งสุคติโลกสวรรค์อันนี้อย่างหนึ่ง สีเลนะโภคสัมปทา ถ้ามั่นคงในศีลที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเนี่ยเป็นเหตุให้เจริญโดยโภคสมบัติ สีเลนะนิพพุติยันติถ้ามั่นคงในศีลที่พระเจ้าทรงกำหนดนั้นเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพาน อันอันนี้คือ สิ่งที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสแสดงนะ ประโยชน์ของการมั่นอยู่ในศีล แต่ทีนี้ศีลที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดนิโยม ไม่ใช่ข้อ บังคับ เออกับไม่ใช่ข้อบังคับ กลายเป็นข้อที่เราศึกษาจนกระทั่งเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วจึงน้อมนำมาปฏิบัติ เวลาที่โยมสมาทานศีลเนี่ยโยมสังเกตดูเราเราจะมีคำว่าสิกขาปะทัง บทที่เรา พึงศึกษานะสิกขาปะทังเนี่ย พอศึกษาเกิดความรู้ความเข้าใจโอ้ การไปเบียดเบียนชีวิตเขานี่นะจะโดยประมาทหรือไม่ประมาทก็ตามแต่นะ นำความทุกข์ความนำความเดือดร้อนให้เกิดขึ้นตั้งแก่ผู้ที่เราไปเบียดเบียนและแก่ตัวเรา เออ เห็นเห็นเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นคุณเห็นประโยชน์ จึงมาสู่คำว่าเวรมณีเลยมีเจตนางดเว้นจากการที่จะเบียดเบียนชีวิตสัตว์ที่มีลมปราณนะ แม้สิ่งข้ออื่นก็เป็นไปในลักษณะอย่างนั้น คือศึกษาจนเกิดความรู้ความเข้าใจนะ จึงเกิดเจตนาที่จะงดเว้นไม่ได้บังคับนะ แต่มันเป็นเรื่องจิตใจของเราเองว่าโอ้เราเห็นคุณเห็นประโยชน์เห็นทุกข์เห็นโทษ ของการปฏิบัติและการไม่ปฏิบัติแล้วเราจึง มีจิตเจตนาอันที่จะงดเว้นเป็นไปเป็นไปตาม มาจากเหตุและเวรมณีนี่เป็นผล เจตนางดเว้นนี่เป็นผลอันนี้คือศีลแบบที่พระเจ้าที่ทรงกำหนด แม้กระทั่งศีลของพระเองอ่ะเขาใช้คำว่าสิกขาบทเหมือนกันโยม นะพระถือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบทก็คือ ศึกษาเหมือนกัน ศึกษาจนกระทั่งเกิดความรู้ความเข้าใจแล้วจึงงดเว้น อันนี้อันนี้ทีนี้ทีนี้ศีลของ ของผู้ที่ครองเรือนกับศีลของผู้ที่ไม่ครองเรือนเนี่ยก็แตกต่างกัน แต่จะแตกต่างกันยังไงก็ตามแต่นะ มีเป้าหมายก็เป็นอันเดียวกัน สำหรับผู้ที่ไม่ครองเรือนก็อาจจะมีรายละเอียดมากกว่าผู้ครองเรือน เพราะว่าภาวะของผู้ครองเรือนกับภาวะของผู้ไม่ครองเรือนนั้นนะ มีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน ผู้ครองเรือนก็มีความเป็นอยู่อย่างหนึ่งผู้ไม่ครองเรือนก็มีความเป็นอยู่อย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นศีลของผู้ที่ครองเรือนท่านเลยเพียงกำหนดไว้เป็นเป็นเรียกว่า เป็นรากฐานเลยห้าข้อใช่ไหม นะที่เรียกว่าเบญจศีลศีลห้าเนี่ย นะปานาท่านมา เราไม่ฆ่าสัตว์อทินนาชัดไม่เป็นโจรากาเมสุมิจฉาจารโพเขาเมเขาเราไม่เสนหามุสาวาท เราไม่พูดปดสุราเราไม่โทษให้เสียเวลานี่นะ ก็ห้าข้อ นะอันนี้ก็ เป็นเป็นบทที่เราจะต้องศึกษา เห็นคุณเห็นประโยชน์เห็นทุกข์เห็นโทษ และนำไปสู่เวรมณีคือเจตนาที่จะงดเว้นจากการล่วงละเมิดในเรื่อง แต่ละเรื่องเหล่านั้นเนี่ยนะ อันนี้คือ คุณสมบัติประการที่สอง ของความเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์แบบ ประการที่สามพระบาลีใช้คำว่า อโกตุหะมังคริโกโหติกัมมังปัจเจติโนมังคลัง ชาวพุทธเราไม่เชื่อมงคลตื่นข่าว หวังผลจากการกระทำไม่หวังผลจากมงคล หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าชีวิตของชาวพุทธที่สมบูรณ์แบบเนี่ยโยม จะ มุ่งหวังผลจากการสร้างเหตุปัจจัยที่ถูกฝาถูกตัวด้วยนะ ถูกฝาถูกตัว หวังผลจากการกระทำนั้น ไม่หวังผลจากการดลบันดาลนะ เช่นเคยได้ ให้ นักเรียนเขาได้ข้อคิดว่า เวลาที่พวกเราสอบเนี่ย เราจะหวังผลจากการที่เราตาดูหูฟังสมองคิดจิตจดจ่อสงสัยแล้วเราถามกลับไปแล้วทบทวน หรือจะหวังผลจากเจ้าพ่อเจ้าแม่ดลบันดาล เวลาที่สอบแล้วเราก็ไปบนบานศาลกล่าวว่าเดี๋ยวถ้าสอบได้ผ่านแล้วจะเอาหัวหมูไปแก้บน นะถ้าเกิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลเวลาเธอทำข้อสอบจะมีเสียงมากระซิบข้างหูหนูนี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะข้อหนึ่งวงข้อกอ ข้อสองวงข้อขอ ร้อยข้อถูกหมดเลย หรือเธอคิดว่าไอ้ที่เธอทำผ่านเนี่ยมาจากตาดูหูฟังสมองคิดจิตจดจ่อสงสัยแล้วถ้าเธอก็ถามกลับไปแล้วเธอก็ทบทวน อันนี้อันนี้ก็คือ ให้ให้ได้ข้อคิดว่า เรานี่ต้องหวังผลจากการกระทำตามเหตุตามปัจจัยของเรา ไม่ได้หวังผลจากการดลบันดาลของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ดังนั้นถ้าเกิดมีข่าวว่า มีหมูห้าขาเราก็จะไม่ ตื่นเต้น นะ มีวัวสองหน้าก็ไม่ตื่นเต้น มีเด็กวัด ให้โชคลาภอยู่ที่นครศรีธรรมราช เราก็ไม่ตื่นเต้นนะ หรือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ใดก็ตามอ่ะเราจะมีความปกติอยู่เพราะว่า เราหวังผลจากการกระทำไม่หวังผลจากการดลบันดาล นะอันนี้อันนี้คือท่าทีในแบบชาวพุทธที่สมบูรณ์แบบ เอาประการที่สี่ ภาษาบาลีใช้คำว่านะอิโตปอิทาทักขินายังขเวสติ ชาวพุทธที่สมบูรณ์แบบนี้จะไม่แสวงบุญนอกเขตพระพุทธศาสนานั่นก็คือว่า บุญน่ะบุญในแบบพุทธศาสนานิยม จะมีลักษณะพิเศษ หนึ่งอัตถะนะตัวผู้ทำนี่ได้ประโยชน์ สองปรัตถะคนรอบข้างก็ได้ประโยชน์ สามอุปยัตถะส่วนรวมก็ได้ประโยชน์ ดังนั้นบุญของเราเนี่ยพระพุทธเจ้าก็เลย แสดงตัดแสดงชัดเจนนะ เมื่อจะเป็นไม่ว่าจะเป็นบุญสิบหรือจะเป็นบุญสาม โดยย่อก็คือบุญสามทานศีลภาวนานี่นะ ถ้าถ้าโยมสังเกตนะทั้งสามอย่างเนี่ย ตัวผู้ทำก็ได้ประโยชน์คนรอบข้างได้ประโยชน์ส่วนรวมได้ประโยชน์ แต่บุญบุญที่ ไม่ใช่แบบพุทธศาสนานิยมเช่น ฆ่าสัตว์บูชายัญนะ เออ ยังเคยยินไหมอย่างอย่างที่ ในประเทศอินเดียเนี่ย จึงพระเจ้าพระองค์ก็ทรง ตรัสบอกว่าเป็นบาปเลยนะ นะ ฆ่าสัตว์บูชายัญนี่เป็นบาป ฆ่าคนบูชายัญก็เป็นบาป ฆ่าสตรีสาวพรหมจารีบูชายัญก็เป็นบาป ฆ่ากุมารากุมารีเด็กหญิงเด็กเด็กชายเด็กหญิงนี่ก็เป็นบาป แต่นั่น ในทางศาสนาเขาก็ถือว่าได้บุญมากนะ เออได้บุญมาก บุญอันเกิดขึ้นจากการ อาบน้ำล้างบาป อืม อันนี้ก็เป็นบุญนอกพระพุทธศาสนา ในในแบบที่เขาเขาถือปฏิบัติก็ถือว่าได้บุญมาก แต่ในในของเราเนี่ย เราไม่ถือแบบนั้นน่ะเพราะถ้าเกิด อาบน้ำแล้วหมดบาปได้กุ้งหอยปูปลาขึ้นสวรรค์หมดแล้วเพราะอาบทั้งวันทั้งคืนเลยนะเราคงไม่ไปแย่งที่อยู่บนสวรรค์กุ้งหอยปูปลาหรอกนะ นะอันนี้อันนี้ในแบบของชาวพุทธนะอันนี้คือท่าทีในแบบชาวพุทธเหรอ ไม่ ไม่แสวงบุญนอกเขตพุทธศาสนา จะมีความรู้สึกว่าบุญเหล่านั้นไม่ปลอดภัยอ่ะ ท่านเจ้าคุณพุทธทาสจึงให้ข้อคิดแก่พวกเราว่า บุญที่มนุษย์ทำกันอยู่เนี่ยมีสามแบบ หนึ่งคือบุญแบบอาบน้ำโคลน สองบุญแบบอาบน้ำหอมและสามบุญแบบอาบน้ำสะอาด อาบน้ำโคลนก็คือเอาบาปแลกบุญนะ เอาแบบเอาบาปแลกบุญในสังคมไทยเรามีเยอะนะ ในสังคมไทยนี่มีเยอะ เอาอย่างโทษ เนี่ยอย่างเช่น การทำพลีกรรมด้วยการเอาหัวหมู เอาหัวหมูมาพลีกรรมเนี่ย บูชายัญไหม อ่าอ่าเอาเอาเราพูดกันตรงๆเนี่ย เอาหัวหมูเนี่ย ฆ่าสัตว์เนี่ย ใช่ไหมอันเนี้ย เนี่ยเขาเรียกอาบาปแลกบุญนะ นะอาบน้ำโคลน ได้บุญนะได้บุญเหมือนกัน แต่ว่าบางมันชั่งน้ำหนักแล้วบางทีเผลอๆบาปจะมากกว่าบุญอะไรอย่างนี้นะ สองบุญแบบอาบน้ำหอม นะบุญที่ มีแรงจูงใจจึงทำบุญ นะมีแรงจูงใจจึงทำบุญ นะมีรางวีรางวัล มี ทำให้รางวัลก็รู้สึกว่าแรงแรงถดถอยถ้ามีรางวัลก็มีเรี่ยวมีแรงอะไรเงี้ย และบุญแบบอาบน้ำสะอาด นั่นก็คือ เป็นไปเพื่อความขัดเกลากิเลสอะ ขัดเกลาทำให้โลภน้อยลงโกรธน้อยลงหลงน้อยลงอันนี้เรียกบุญแบบอาบน้ำสะอาด แต่อย่างไรก็ตามในฐานะที่เป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์แบบเนี่ย เราจะเอาบุญแบบอาบน้ำสะอาดเป็นหลัก นะบุญแบบอาบน้ำหอมเป็นรอง บุญอาบแบบอาบน้ำโคลนไม่เอาก็แล้วกัน นะอันนี้ก็จะชื่อว่าเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์แบบด้วยการ บำเพ็ญบุญในครรลองแห่งพระพุทธศาสนา และสุดท้าย เราจะแสวงบุญในพระพุทธศาสนาเท่านั้น นะก็คือบุญในแบบที่พระเจ้าได้ตรัสแสดงตรัสแนะนำ ให้พวกเราได้ถือปฏิบัติ เมื่อเราปฏิบัติแล้วก็เกิดความอบอุ่นใจ ว่าความดีความงามทั้งหลายที่เราถือปฏิบัตินั้นนะ นอกจากจะยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ตัวเราผู้ปฏิบัติ ยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่คนรอบข้างยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นแก่ส่วนรวม ยังเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เราได้เข้าถึง ซึ่งมนุษย์สมบัติสิ่งดีสิ่งงามในปัจจุบัน สวรรค์สมบัติสิ่งดีสิ่งงามในอนาคต และนิพพานสมบัติการบรรลุมรรคผลนิพพาน ในครรลองแห่งพระพุทธศาสนา เพราะความที่พวกเราทั้งหลายเนี่ย มีหลักในการปฏิบัติ ในการดำเนินชีวิตด้วยหลักห้าหลักนี้ คือหนึ่งมีศรัทธามีความเชื่อ ในคลองแบบชาวพุทธคือเชื่อกรรมเชื่อผลของกรรมเชื่อความที่สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนเชื่อในความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เป็นผู้มีศีล ไม่ว่าจะเป็นศีลที่มนุษย์กำหนดที่เราเรียกกฎหมายบ้านเมืองและศีลที่พระเจ้าได้ทรงกำหนดเช่นเบญจศีลในฐานะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาผู้ครองเรือน เป็นผู้ไม่ถือมงคลตื่นข่าวคือหวังผลจากการกระทำตามเหตุตามปัจจัยที่เรากระทำ ต้องการผลมากเราก็ต้องสร้างเหตุสร้างปัจจัยมาก นะอันนี้ก็ ผลก็มาจากเหตุปัจจัยที่เรากระทำ ไม่หวังผลจากการดลบันดาล เพราะว่าเราก็ มีความเข้าใจตรงกันอย่างหนึ่งว่า เราไปบังคับไม่ได้ ไปบังคับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เทพเจ้าจากไหนก็ตามบังคับท่านไม่ได้ บังคับได้ไหมว่าเนี่ยขอสิบล้านเดือนเนี่ยบังคับได้ไหม ขอขอรางวัลที่หนึ่งเดือนเนี่ยได้ไหม หรือปีหน้าบังคับไม่ได้ บังคับไม่ได้ ทีนี้หวังผลจากการกระทำนี่มุ่งกุศลกรรมนะไม่ได้มุ่งอกุศลนะ โยมก็บอกเออหวังผลจากการกระทำมันนั้นเขาเขาเขาได้สิบห้าล้านแทงหวยฉันก็เลยจะไปแทงหวย อันนั้นอันนั้นมันมันไม่ใช่เหตุตรงอ่ะ นะมันเป็นผลพลอยได้อันเกิดขึ้นแต่กุศลกรรมในอดีตเขา แต่ไม่ใช่เหตุตรงๆนะ เพราะถ้าเกิดซื้อหวยแล้วจะได้สิบห้าล้าน ทุกคนในห้องนี้ต้องได้เหมือนกันหมดเลยเพราะมันเหตุมันตรงอะใช่ไหม ต้องซื้อหวย แล้วจะได้สิบห้าล้าน แต่ปรากฏว่าได้เหมือนกันอ่ะ เดือนหนึ่งก็ได้สักคนสองคน ปีอาจจะได้ยี่สิบสี่คนสิบปีก็สองร้อยกว่าคนร้อยปีก็สองพันกว่าคนประเทศนี้มีเจ็ดสิบล้านคนกว่าจะถึงคิวเราก็ไม่รู้ตายกี่ชาติ นะวันนั้นเนี่ยต้องหวังผลให้ตกป่าตุตัว นะไม่ไม่รอกันโดนบันดาลแต่สร้างเหตุปัจจัย ประการที่สี่ก็คือว่า ไม่แสวงบุญนอกเขตพุทธศาสนาอะไรที่พระเจ้าไม่ไม่ไม่ได้ทรงยืนยันว่าทำแล้วดีจริงมีผลประเสริฐจริงเราเราไม่เราไม่ถือตาม และสุดท้ายก็คือแสวงบุญในพระพุทธศาสนา ทำความดีในคลองที่พระพุทธเจ้าตรัสแนะนำจะทำให้เกิดความอบอุ่นใจ ว่าสิ่งที่ทำนั้นเกิดประโยชน์สามด้านแล้วก็ ยังให้ชีวิตในปัจจุบันเข้าถึงซึ่งความสุข ยังความอบอุ่นใจให้เกิดขึ้นในอนาคตว่าชีวิตก็จะมีความสุขยิ่งขึ้น และยังเป็นเหตุปัจจัยให้บรรลุมรรคผลนิพพาน
เชื่อว่าน่าจะทำให้ทุกท่านเข้าใจสมบัติชาวพุทธได้อย่างถี่ถ้วนยิ่งขึ้นนะคะ ช่วงหน้าคุณแม่ปรางรัตน์จะมีอะไรมาฝากกันต่อ รอติดตามกันได้เลยค่ะ ช่วงธรรมาภิวัฒน์
โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า อย่าโกรธเลยนะ จะได้ไม่บ้าไม่โง่ วันนี้ค่ะ ปรางรัตน์มีวิธีระงับความโกรธมาฝาก จะทำอย่างไรกันนะ เราไปหาคำตอบนั้นด้วยกันนะคะ
พูดถึงความโกรธ ทุกคนคงไม่ปรารถนา แต่ถ้าเมื่อพูดถึงคำว่าให้อภัย ทุกคนคงปรารถนาพรชัยที่จะเกิดขึ้น ความโกรธเกิดขึ้นได้กับทุกคน เศรษฐียาจกวณิพกคนขอทาน หรือแม้กระทั่งพระภิกษุสามเณร แต่ใครจะสามารถระงับความโกรธได้ดีกว่ากัน ฆ่าอะไรก็เป็นบาป ฆ่าอะไรก็ผิดกฎหมาย แต่ฆ่าความโกรธได้ย่อมอยู่เป็นสุข พระท่านจึงสอนว่า โกทังคัตตวาสุขขังเสติ ผู้ใดปรารถนาความสุข ผู้นั้นพึงฆ่าความโกรธให้ได้ พระท่านสอนให้เราท่านทั้งหลายได้มองเห็นว่าความโกรธเป็นเรื่องธรรมดา แต่สิ่งพิเศษมากกว่าความโกรธ คือการสามารถระงับความโกรธได้ บัณฑิตโบราณท่านจึงกล่าวว่า โกรธไม่ดี โกรธไม่ดี โกรธทีไรเสียหายทุกที คำว่าโกรธ คำสั้นๆ แต่สามารถที่จะทำลายล้าง ความสุข ความสวัสดี ความมั่นคง อารมณ์ชั่ววูบที่เกิดขึ้น เพียงแค่หนึ่งนาที ถ้าเราสามารถเบาลงได้ เย็นลงได้ ความโกรธนั้นก็จะเบาบาง จางหายไปในที่สุด ไม่จำเป็นต้องเอาเป็นเอาตายไปทุกเรื่อง ไม่จำเป็นต้องชนะไปทุกสิ่ง สิ่งที่ควรจะชนะคือใจของเราเอง แพ้เป็นเย็นได้ ความโกรธจะเบาบางและจางหายไปในที่สุด ความโกรธไม่ใช่ศัตรู แต่ความโกรธเป็นครูที่ทำให้เรามีจิตใจที่หนักแน่น เมื่อใดก็ตามมีความโกรธเข้ามาเยือน เมื่อนั้นเราสามารถสร้างวุฒิภาวะให้เกิดขึ้นได้ วุฒิการศึกษาเราสามารถเรียนรู้ได้ แต่วุฒิภาวะอยู่ภายในคือการบริหารใจของเราเอง บริหารใจได้ วางใจให้ถูกที่ อยู่กับความเป็นจริง ไม่อยู่กับอารมณ์ ความรู้สึก ความโกรธจะเบาบาง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีความสุขในการระงับความโกรธ
ขอบพระคุณสำหรับการติดตาม ขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านมอบให้เสมอมา แล้วกลับมาพบกันใหม่ในเช้าวันเสาร์อาทิตย์หน้า และขอขอบพระคุณเสื้อผ้าสไตล์คลาสสิกจาก เอ็ม ทู เอส Signature แบรนด์แฟชั่นเพื่อผู้หญิงยุคใหม่ที่แฝง detail โก้และเท่อย่างลงตัว
สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาที่เป็นหนึ่งและคุณแม่ปรางรัตน์ต้องขอลา ขอธรรมะโปรดรักษาทุกท่านให้มีแต่ความสุขกายสบายใจนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ